สวัสดีครับ TeeLek กลับมาอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวจะมา backtest นะครับตัว FastDCA เวอร์ชันสองจุดสี่ ให้ดูกันนะครับ ก็การ backtest จะเป็นการทดสอบย้อนหลังเนาะว่าว่าระบบของเราเนี่ยทำงานได้ดีหรือเปล่านะครับ แล้วก็เราจะใช้การเรียกว่า random walk นะครับ random walk ก็คือเป็นการสุ่มนะครับว่าเราจะเข้าที่จุดไหนนะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยโดยปกติเนี่ยถ้าถ้าเราเขียนโปรแกรมเองทั้งหมดเนี่ยเราก็จะสามารถที่จะเริ่มตั้งตั้งตั้งค่าได้ว่าเราจะเริ่มตรงไหน แล้วก็สิ้นสุดตรงไหนนะครับ อย่างเช่นเราอาจจะตั้งไว้ว่าภายใน สอง อาทิตย์ หรือภายใน หนึ่ง เดือนเนี่ยให้เริ่มเริ่มแบบสุ่มนะครับ มาจนครบ หนึ่ง เดือน แล้วผลของการ test เนี่ยนะครับเป็นยังไงเนาะอ่าทีนี้แต่ว่าพอดีส่วนของ PineScript เนี่ยนะครับ ส่วนของ TradingView เนี่ยมันไม่สามารถทำแบบนั้นได้นะครับ แล้วก็ช่วงเวลาในการ test ของเราเนี่ยมันย้อนหลังไปได้แค่ประมาณ หนึ่ง เดือนนะครับ ก็ผมก็เลยจะใช้วิธีการค่อยๆขยับวันที่เข้ามานะครับ แต่ว่าจุดตอนจบเนี่ยจะเป็นจุดสุดท้ายก็คือจุดปัจจุบันนะครับ ก็ค่อยๆขยับเข้ามา สามสิบ วัน สิบเก้า วัน สิบแปด วัน สิบเจ็ด วันลดลดลงมาเรื่อยๆนะครับ ก็แล้วเราก็มาดูกันว่าเราขาดทุนเท่าไหร่ แล้วก็กำไรเท่าไหร่ ดอดาวลงไปเท่าไหร่ประมาณนี้นะครับ ก็จะทำให้เห็นภาพรวมของบอทได้ว่าเออถ้าสถานการณ์ต่างๆ กันในตลาดจริง ๆ เนี่ย ถ้ามันเกิดขึ้นแล้วเราเข้าที่จุดยอดแล้วเราจะรอดไหม เราลงเราเข้าที่ด้านล่างสุดเราจะรอดไหมประมาณนี้นะครับมาดูตัวตัวข้อมูลกันนะครับ ผมทำการ backtest ไปแล้วให้ดูนะครับ ก็ด้วยเงิน พัน เหรียญนะครับ แล้วก็ใช้ความเสี่ยง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนาะแล้วก็ position size ก็คือสองเปอร์เซ็นต์ความเสี่ยงก็คือผมจะใช้เงินไม่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับของของ พัน ก็คือ ห้าร้อย เหรียญเนาะส่วน position size ก็คือ สองเปอร์เซ็นต์ของ พันอ่าไม่ใช่ สองเปอร์เซ็นต์ของ สองเปอร์เซ็นต์ของ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ก็จะเล็กลงมานะครับในการซื้อแต่ละไม้แต่ละไม้เนาะเพราะฉะนั้นตัวตัวขนาดของไม้ที่ซื้อเพิ่มไปทีละหนึ่งทีละหนึ่งเนี่ย มันก็จะขึ้นอยู่กับเงินที่เราเหลือเนาะแล้วก็ตัวระบบของเราเนี่ยมันก็จะสมมติมันได้กำไรใช่ไหม ตัวพอร์ตเราก็โตขึ้นขนาดของ position size มันก็จะเพิ่มขึ้นให้อัตโนมัติเนาะมันก็จะคำนวณใหม่ทุกครั้งนะครับโอเค เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะทดสอบกันสอง สอง แบบแล้วกันนะครับ ก็คือใช้ความเสี่ยง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์กับความเสี่ยง สามสิบเปอร์เซ็นต์เนาะแล้วก็ ใช้ position size สองเปอร์เซ็นต์แล้วก็ position size หนึ่งเปอร์เซ็นต์ซึ่งก็แบบแรกก็จะเป็นเสี่ยงเยอะหน่อยนะครับ แบบที่ สอง ก็จะเป็นเสี่ยงน้อยหน่อยปลอดภัยหน่อยนะครับอ่ามาดูกันนะครับ หลักการก็คือเราจะเริ่มที่วันที่อ่าสิบเก้า เนาะ สิบเก้า เมนะครับ สิบเก้า เมเนี่ยนะครับ ก็จะเริ่มซื้อแล้วก็ซื้อไปเรื่อยๆนะครับ แล้วกราฟมันก็ร่วงลงมาเนาะก็จะทำการ hedging แล้วเราก็ทำการซื้อ long สองนะครับอ่ามีการซื้อ short สองด้วยนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ลงมาแตะตรงนี้แต่ว่าไม่ไม่ลงแล้วก็ขึ้นไปตัดขึ้นนะครับ ตัดขึ้นแล้วก็ปิดแล้วก็เปิด long สองอ่าเปิด long สองเปิดเปิด long กับ long สองเป็น long สองไม้เนาะแล้วมันก็ร่วงลงมากลายเป็น hedging เหมือนเดิมนะครับอ่าตัดขึ้นแล้วก็ตัดลงอ่าพอตัดลงเสร็จก็ตัดลงมาข้างล่างอีกนะครับ ก็กลายเป็น short สอง short สองอันเนาะเราก็ตัดขึ้นนะครับประมาณนี้อ่าสุดท้ายก็ตอนนี้กลับมาที่เดิมเนาะอ่าเดี๋ยวดูก่อน ตรงนี้อยู่ที่อ่าแถวแถวนี้นะครับเป็นสีเขียวเนาะจุดที่เราซื้อจะอยู่เฉลี่ยประมาณแถวๆนี้อ่าจุดเริ่มต้นอยู่ตรงนี้เนาะแล้วก็สุดท้ายมันพุ่งขึ้นมาตรงนี้นะครับ โอเค <coughs> อ่ามา ทีนี้วิธีการก็ง่าย ๆนะครับ ก็จุดเริ่มต้นเนาะเราก็ทำการบันทึกค่ากำไรแล้วก็ดอดาวมาใส่ในช่องนี้นะครับ ใส่ในช่องนี้ แล้วเราก็เลื่อนวันไปเป็นวันที่ ยี่สิบ เนาะวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบ ประมาณนี้โอเคนะครับ ก็ได้ราคาเท่านี้นะครับ สองพัน กับ ร้อยสามสิบห้า ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ โอเค ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับทำไปเรื่อยๆ ทีนี้มาดูผลกันนะครับตัวตัวความเสี่ยงสูงนะครับกำไรสูงสุดที่ได้เนี่ยคือ สี่พันหนึ่งร้อยสิบห้า นะครับ อยู่ที่วันที่ ยี่สิบสี่ เนาะวันที่ ยี่สิบสี่ ก็จะเป็น เดี๋ยวผมทำสัญลักษณ์ไว้ก่อนยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ สอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ สิบแปดแอบประมาณแถวนี้นะครับ ก็คือช่วงที่กำไรมากที่สุดก็คือวันที่ ยี่สิบสี่ กับวันที่ ยี่สิบสาม เนาะทั้งตัวความเสี่ยงสูงแล้วก็ความเสี่ยงต่ำเลยนะครับ โอเค จะอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เอาเป็นเอาเป็นสีเขียวเนาะ โอเค แล้วก็ช่วงที่ ดอดาวมากที่สุดก็จะอยู่ที่วันที่ประมาณวันที่ เก้า กับวันที่ ห้า เนาะ วันที่ ห้า วันที่ เก้า กับวันที่ ห้า ก็คือโซนประมาณนี้นะครับ วันที่ เก้า หก ห้า วันที่ ห้า แอบประมาณนี้นะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยว เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันนิดนึงเนาะ ส่วนกำไรน้อยที่สุดก็จะเป็นวันล่าสุดเลยก็คือ เอ่อ จริงๆมัน มันอาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่ เพราะว่าเวลาในการรันมันน้อยเนาะ ก็เลยได้กำไรน้อยนะครับ คือหมายความว่าถ้าเราบอทเราเนี่ยยิ่งปล่อยให้มันตัดขึ้นตัดลงไปเรื่อยๆเนี่ย ตัว profit มันก็จะสะสมอ้วนขึ้นอ้วนขึ้นนะครับ อ่า โอเค ทีนี้เดี๋ยวซูมออกมาดูนะครับ แล้วก็เป็นสักหนึ่งชั่วโมงเนาะโอเคครับ ก็ทีนี้เรา เรามาดูกันจุดที่กำไรมากที่สุดก็คือจุดที่ซื้อตรงนี้นะครับ แล้วก็มันก็จะร่วงลงมาแล้วก็ยกขึ้น ร่วงลงมาแล้วก็ยกขึ้นอย่างนี้เนาะ ก็เป็นไซด์เวย์อยู่นะครับ อ่า ทำไมถึงได้กำไรนะครับ เพราะว่า เอ่อ พอ พอมันลงมาใช่ไหมครับ เราก็ซื้อเก็บสะสม สะสม สะสม พอมันขึ้นไปเราก็ทำการขาย ขายออก take profit ลงมาเก็บสะสมอีก ขึ้นไปก็ขายออกอีกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ ในช่วงไซด์เวย์เนี่ย บอทของเราก็จะทำกำไรได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ แล้วก็ อ่า ถัดมาทำไมจุดนี้ถึงขาดทุนเนาะ โอเค จุดที่ขาดทุนก็คือพอมันซื้อปุ๊บแล้วมันขึ้นนะครับ แล้วมันก็ร่วงลง แล้วมันก็ขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ก็ เอ่อ ตรง ตรงนี้เนี่ยมันเป็นจุดที่เราเริ่มซื้อ เราเริ่มซื้อตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ซื้อสะสมขึ้นขึ้นไปเรื่อยๆเนาะ พอ พอซื้อสะสมขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ย ตัวต้นทุนมันก็จะสูงขึ้น สูงขึ้น สูงขึ้น จนมา จนมาถึงจุดนี้ อ่า ถ้าเป็นเส้นนี้ก็คือเริ่มซื้อตรงนี้นะครับ เริ่มซื้อ แล้วก็ทุนมันก็จะ อ่า ทุนมันก็จะสะสมสะสมไปเรื่อยๆเนาะ แล้วก็จะมีจุดที่เป็น อ่า จุด เขาเรียกว่าจุด critical แล้วกันเนาะ จุด จุดเสี่ยงแล้วกันนะครับ ก็คือจุดที่มันตัดลงนะครับ จุดนี้นะครับ ก็คือพอขึ้นไปเนี่ย ตอนนี้เราจะเปิดเป็น long สองไม้นะครับ ก็คือมี long บี ที ซี ยู เอส ดี ที กับ บี ที ซี ยู เอส ดี ซี สองไม้ที่มันเท่ากันอยู่ เสร็จแล้วพอมันขึ้นไปแล้วมันไม่ไม่ขึ้นเนี่ย มันลงมาต่อเนี่ย จุดเนี้ยช่วงนี้เราก็ซื้อสะสมอยู่ใช่ไหม ก็ทำให้ position มันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น แต่ว่า long สองไม้แล้วมันดิ่งลงมานะครับ แล้วก็ตรงเนี้ยมันถึงจะมาทำการจุดนี้นะครับ ถึงจะทำการ hedging short นะครับ ประมาณนี้ ก็เลยทำให้ ก็เลยทำให้มันติดลบจุดนี้ค่อนข้างเยอะนะครับอ่าติดลบจุดนี้ค่อนข้างเยอะ ก็เลยทำให้อ่าถ้าเราถ้าจุดที่เราซื้อแล้วมันขึ้น แล้วมันก็ลงต่ออย่างนี้นะครับ ลงมาอย่างนี้นะครับ ก็อาจจะเป็นจุดที่อาจจะทำให้ขาดทุนได้เยอะนะครับ เพราะว่าเราสะสมสะสมแล้วมันขึ้นไง พอสะสมครบมันดันลงอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ทำให้มันต้องพยายามแก้พอร์ตเหมือนกันนะครับ โอเคก็มาดูผลการ backtest กันนิดนึงนะครับสำหรับความเสี่ยงสูงเนี่ยเราจะได้ สี่พันหนึ่งร้อยสิบห้า เนาะก็เงินทุน หนึ่งพัน นะครับภายในภายใน หนึ่ง เดือนเนี่ยสูงสุดเราจะได้ สามพัน อ่า สามพันหนึ่งร้อยสิบห้า เหรียญนะครับ ก็ประมาณอ่าหนึ่งเท่า สองเท่า สามเท่านะครับประมาณ สาม เท่า หนึ่งพัน ลงเงิน หนึ่งพัน ได้มา สี่พัน เนาะภายใน หนึ่ง เดือนนะครับ ส่วนต่ำสุดเนาะต่ำสุดก็คือเราจริงๆเราใช้เวลาแค่ประมาณอ่าหนึ่งอาทิตย์นี้เองนะครับหนึ่งอาทิตย์นี้เอง ก็เราก็จะได้หนึ่งเท่าตัวละนะครับในช่วงพอดีมันช่วงสุดท้ายเนี่ยมันเป็นมันเป็นขาขึ้นนะครับถ้าเราเปิดบอร์ดเมื่ออาทิตย์ที่แล้วตอนช่วงที่มันลงเยอะๆเนี่ยเราก็จะได้มา หนึ่งพัน นะครับ ประมาณนี้แล้วก็จุดที่ดอดาวมากที่สุดก็คือลบสี่ร้อยเนาะลบสี่ร้อยเก้าสิบหกก็คือประมาณลบห้าร้อยเงิน หนึ่งพัน เหรียญเนี่ยของเราจะจะย่อลงมาเนาะจะย่อลงมาครึ่งหนึ่งนะครับแล้วก็เราก็ขึ้นไปต่อนะครับประมาณนี้อ่าส่วนถ้าใช้ความเสี่ยงต่ำนะครับความเสี่ยงต่ำก็เราก็จะได้อ่าถ้าทิ้งไว้หนึ่งเดือนนะครับเราก็จะได้ สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด นะครับลบลบต้นทุนออก หนึ่งพัน ก็จะได้ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบแปด ก็จะได้เท่ากว่าๆภายในหนึ่งเดือนเนาะก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กว่าๆภายในหนึ่งเดือนนะครับแล้วก็ถ้าเพิ่งเข้าเนี่ยเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยนะครับก็จะได้กำไรมาห้าร้อยเหรียญนะครับประมาณนี้ก็จะได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จุดที่จะขาดทุนมากที่สุดก็คือประมาณสองร้อยเก้าสิบสามนะครับก็คือจะประมาณสามร้อยเหรียญก็คือลบลงมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ อ่าประมาณนี้นะครับ ตัวนี้สำหรับ ระบบ backtest ของ FastDCA เวอร์ชัน สองจุดสี่ นะครับ ก็ตอนนี้ ถ้าถ้าเดี๋ยวมี มีตังเพิ่มนะครับ เดี๋ยวจะไปสมัครแพ็กเกจ ตัว Trading View ที่มันแพงขึ้นนะครับ Professional มากขึ้น มันก็จะ backtest ย้อนหลังได้ไกลขึ้นเนาะถ้า ตอนนี้มัน sideway เนี่ยนะครับ เรายังทำกำไรได้เท่าได้เท่านี้เลย ถ้าเป็นขาขึ้นเนี่ยเราเราจะได้ long ร้อย เอ็กซ์ สอง สองไม้นะครับ ส่วนถ้าเป็นขาลงเราก็จะได้ short สอง เอ็กซ์ สองไม้ ร้อย เอ็กซ์ สองไม้เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ช่วง sideway ก็ก็ยังทำกำไรได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ค่อนข้างมั่นใจกับบอทตัวนี้แหละนะครับ ว่าจะสามารถทำกำไรให้ ได้ในช่วง ทุกทุกช่วงสภาวะของตลาดนะครับ แล้วก็ จุดเดียวที่ที่ ที่เสี่ยงนะครับ ก็คือตรงนี้ดอดาวเนี่ยนะครับ ก็ ถ้าใช้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สอง กับ สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ ก็จะดอดาวไปครึ่งหนึ่งเลยนะครับ ก็แล้วแต่ ใครที่ รับได้แค่ไหนนะครับ สมมติว่า เงินที่เราลงเนี่ยเราบอกว่าเสียได้หมดเลยนะครับ ก็อ่ะจัดไปเลยสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะครับ ตัวความเสี่ยงเนาะ แล้วก็ หรือใครใครที่เทรดแล้วได้กำไรมาแล้วเนี่ย ก็เอาทุนออกไปแล้วนะครับ ก็เอากำไรมาเทรดต่อก็อาจจะเพิ่มความเสี่ยงมากขึ้นไปเรื่อยๆเนาะเพื่อให้มันได้กำไรมากขึ้นก็ได้นะครับ อ่าโอเค ก็ตอนนี้ backtest ของ FastDCA เวอร์ชัน สองจุดสี่ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ได้เห็นกันแล้วเนาะว่า อ่าเรา อ่ามีการ backtest ย้อนหลังนะครับ ในชุกทุกช่วงนะครับ ก็ทำกำไรให้ได้ในในทุกจุดที่เรา เข้านะครับ ประมาณนี้ ก็ ตอนนี้ยังเปิดรับสมาชิกที่จะเข้ามาจอยบอทกันอยู่นะครับ ถ้าใครสนใจก็ทักแชทเข้ามาคุยได้เลยนะครับ ทั้งทาง Facebook ทั้งทาง ไลน์ นะครับ ข้อมูลติดต่ออยู่ใน โปรไฟล์ของ YouTube นะครับ สามารถติดต่อเข้ามาคุยได้นะครับ แล้วก็เชื่อมบอทได้เลยนะครับ บอทที่เชื่อมเนี่ยก็คือผมจะยิงจากตัว TradingView ไปยังพอร์ตของคุณเลยนะครับ ไม่ผมไม่ต้องโอนเงินมาที่ผมนะครับ ผมบอทก็จะ คอยยิงสั่งซื้อสั่งขายให้อัตโนมัตินะครับ อ่าก็ใครสนใจยัง มีพื้นที่ว่างอยู่นะครับ อาจจะรับอีกสัก ห้า คนหรือ สิบ คนนะครับ รับไม่เยอะมากนะครับ โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย